ตัวนี้ตรงมุมนะครับ สังเกตว่าตรงมุมนี้จะต้อง งอเหล็กทุกเส้นนะครับ ให้มันขด นะครับ เหล็กจะต้องงอปลายทุกเส้นนะครับ เพื่อที่จะให้เหล็กตัวนี้มันไป เกาะกับปูนเวลาเราเทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าช่างเอามา พาดกันไว้เฉยๆนะครับ ตัวนั้น ไม่แนะนำนะครับ ส่วนตัวนี้สังเกตว่า ตัวนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเหล็กเสริมนะครับ เสริมออกมาประมาณเมตรหนึ่งจากเสานะครับ จากตรงนี้มาถึงนี้ จะมีเหล็กเสริมให้ทุกเสานะครับ นะครับ โอเคนะครับ พาชม การ ผูก ผูกคานก่อนที่จะเทก่อน ไว้ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เหล็กที่หัวเสา ตรงนี้เป็นคานโรงรถนะครับ ที่เป็นคานจม เป็นคานโรงรถ ตัวนี้จะถูกฝังไว้ในดินนะครับ สาเหตุที่ทำอย่างนี้กันทรุดนะครับ รถวิ่งเข้าวิ่งออก โอเคนะครับ จบการพาชม วิธีการทำ คาน ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ